ครับ วันนี้ผมเซฟ Intel ครับ ส่วนเจ้านี่ คุณพีนะครับ
โอ้โห
วันนี้เราจะมาเปิดสตูดิโอ
นี้
Toons and Tunes ซึ่งเป็นสตูดิโอที่นำเสนอสิ่งที่วัยรุ่นกำลังฮิตในช่วงนี้ และมารีวิวเกมส์และเพลงต่างๆ และการ์ตูนต่างๆนะครับ น้อยวันนี้ผมจะมานำเสนอสตูดิโอของเรานะครับ พี่มาช่วยผมหน่อย เริ่มจาก เราจะออกไปข้างนอก สตูของเราจะเป็นคล้ายๆบ้านเช่าซึ่งมีเจ้าของบ้าน คือผมเองแหละนะ และสถานที่ที่ถ่ายทำ Toon Sport คือแถวๆนี้ครับ ส่วนนี่คือบ้านเรา เราพร้อมจะตะลุยข้างในแล้วพี่ นี่เป็นประตูบ้านเรานะครับ พอเปิดมาเราจะพบกับหิ้งอะไรสักอย่างนั่นแหละ พอดีเราไม่ใช่เจ้าของบ้าน แล้วคุณก็จะเจอกับโซฟาและคอมพิวเตอร์ที่เราใช้รีวิวเกมและการ์ตูนนะครับ ต่อไปผู้ที่มาเยี่ยมบ้านของเราก็จะได้กินฮิตโต้ซึ่งเป็นลูกอมอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นหมากฝรั่งอะ และคูก้า เราจะมีทีวีซึ่งกระจอกเพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไร เพราะเราถ่ายทำวิดีโอของเราใน YouTube นั่นเองครับ นี่คือเครื่องปรับอากาศและพัดลมไม่ต้องอธิบายหรอกมั้ง นี่คือโต๊ะเครื่องแป้งของ บรรดาเหล่าแม่ๆของพวกเรานะครับ ว่างๆเราจะใช้สถานที่นี้ถ่ายทำของสงครามหมอน War Pillow Fight นี่จะเป็นทางขึ้นไปชั้นบน เราขอไปสำรวจชั้นบนหน่อยนะครับ ผู้พากย์ปริศนาเฟรม เขาปริศนาจริงๆนะครับ เขาไม่ยอมเสน
เขาคือดาวเด่นของเราที่เป็นคนเล่นเกมไมครับ
เขาไม่ยอมเสนอหน้าให้ใครเลยนะครับ
แล้วเราห้ามห้ามเปิดเผยตัวตน
นี่คือชั้นบนครับ มันอาจจะดูเก่าไปหน่อยเพราะนี่มันเป็นที่เก็บของ แล้วก็ห้องนอนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนนี่ จะเป็นห้อง นอนนะครับ ห้องนอนของศัตรูเรานะครับ ตู้นี้เคยเป็นที่เราใช้เลี้ยงปลา แต่ตอนนี้ปลามันไปหมดแล้ว
ฟังไปสวรรค์แล้ว
ผมจะบอกนะครับ ผมเป็นเจ้าของบ้านเช่าครับ ส่วนพี่กับเฟรมเป็นลูกเช่าที่มาอยู่ในบ้านนี้นั่นเองครับ นี่คือห้องครัวของคุณพีเขาครับ มันมหัศจรรย์ใช่ไหมนะครับ ส่วนนี่คือห้องน้ำไม่ให้ใครเห็นนะครับ คุณพี่ครับ คุณคิดว่ายังไงกับบ้านของคุณครับ
ก็ดี
คุณเฟรมครับ คุณภูมิใจที่บ้านคุณได้เป็นศัตรูไหมครับ ขอแค่เสียง
ครับ
โอเค เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
เย่
คุณเฟรมครับ มาถือกล้องให้หน่อยครับ
โอ้แมว
และเซฟ Intel ผมขอจบการนำเสนอสตูดิโอเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณคงจะมากดไลค์เพจของเราใน Facebook และ Twitter ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม